เชื่อไหมครับบอสวันแรกที่เปิดดู เขาบอกว่าเจ้าของเขามาสอนเองพอเปิดไปปุ๊บเจอบอสสิ่งที่ตามมาเราดูโอ้ใช้เวลาพูดประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ
ครับ
พี่ยะมีความรู้สึกว่าขอโทษนะบอสขอโทษจริงๆอะไรอ่ะตั้งชั่วโมงครึ่งแล้วมานั่งเล่นโทรศัพท์อ่ะเราไม่เปิดใจมาเล่นโทรศัพท์ตอนนั้นต้องขอโทษบอสจริงๆแล้วเสร็จปุ๊บพี่ยะก็บอกโอ๊ยไปดูแล้วอะไรก็ไม่รู้ก็เลยโทรไปหาครูก๊อฟน้องก๊อฟอะไรอ่ะ
ครับ ครับ ครับ
พี่เคยทำบริษัทนะ CEO เนี่ยเขาใส่ผูกไทใส่สูทเลยอ่ะแต่นี่ใครก็ไม่รู้เด็กวัยรุ่นด้วย เด็กวัยรุ่นด้วยน่ะมันจะใช่เหรอทีนี้พี่ยะเปิดใจฟังพี่ยะเปิดใจฟังอ่ะถ้างั้นวันรุ่งขึ้นบอสเชื่อไหม
เออ
ไม่รู้จะทำอะไรก็วนไปเดินไปเดินมาเครียดด้วยค่าใช้จ่ายก็เลยกลับมาดู 16ไลฟ์สดใหม่
<chuckles>
พอกลับมาดูบอสเชื่อไหมครับหลังจากที่เราเปิดใจโอ้โห
ครับ
บอสเนี่ยต้องบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆบอสกุมภามันเหมือนเทพบุตรในร่างเงาะอะฮะ คือเราไม่เปิดใจอ่ะพอเราเปิดใจเสร็จปุ๊บบอสเชื่อไหมว่าผมมาดูไลฟ์สด2วันเต็มๆนั่งจดไลฟ์สดของบอสนั่งจดนั่งจดเจอโควิดช่วงเศรษฐกิจแบบเนี้ยแย่เลยครับไม่มีรายได้เข้าบ้านเลยแล้วก็พี่ยะ
อา ครับ อุ๊ยนานนะ หลักหลายปี
ใช่ครับ ครับแล้วพี่ยะเองก็ทำแต่ออฟไลน์ไม่เคยทำออนไลน์เลยบอส
ครับครับ
ไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์คือเอาง่ายๆเล่นไลน์ได้อย่างเดียว <laughs> นะครับ Facebook ในแทบจะไม่ต้องแตะเลยนะครับคือ Facebook ไม่เคลื่อนไหวเลยครับบอส
ครับผม ครับ
แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับจู่ๆก็เข้าไปดูว่าเอ๊ะมันมีงานอะไรใน
ครับ
Facebook เห็นเขาทำ ออนไลน์กันนะครับเราเข้าไปดูนะครับยิ่งดูยิ่งเครียดยิ่งดูยิ่งเครียด เพราะว่าเราอ่ะไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เลยบอส
อืมทำไม
เสร็จปุ๊บจู่ๆวันนึงก็พยายามนั่งดูนั่งดูเอ๊ะเราจะทำยังไงจะหาเงินเข้าบ้านยุคโควิดนะครับ
ครับครับ
ก็เลยเลื่อน Facebook ไปเจอน้องคนนึงอยู่ภาคใต้ไม่รู้จักกันนะครับบอสไปขอเขาทำนะ
ครับผม อาเหรอ
ไปขอเขาทำเลยแล้วน้องคนนั้นก็โทรไปหาเขาไปทักไลน์ไปหาเขา
ครับ ครับ
ทักไลน์ไปหาเขาแล้วผมก็เคยส่ง message หาบอส นะครับเคยส่ง
ครับ
message ว่าคือทำอะไรอยู่ที่ลาวเห็นลงบอกว่าส่งสินค้าไปลาว15ลังตอนนั้น เสร็จปุ๊บมันก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปที่ลาวไม่ได้เลยเพราะว่าเขาปิดด่าน
ครับครับครับ
เราทำอะไรก็ทำไม่ได้นะครับก็เลยเล่น Facebook ไปก็ไปเจอน้องคนเนี้ยอยู่ภาคใต้เขาบอกเขาเป็นครู
ครับ
เขาทำ20วันเขารับมา140,000 150,000เลยทักเข้าไปถามเขาเลยครับ ก็เลยถามว่าน้องทำยังไงอ่ะแล้วเสร็จปุ๊บมันเป็นธุรกิจอะไรถูกต้องตามกฎหมายไหม
<chuckles> ครับครับ อา
อ๋อถามเขาแบบยิงคำถามเขาเป็น10ข้อครับ
ครับครับ
ทีนี้ครูก๊อฟก็ถามว่าพี่อยู่ที่ไหน
ครับ
พี่อยู่ปทุมธานีแล้วน้องอยู่ที่ไหนครับน้องอยู่กรุงเทพหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาอยู่ภาคใต้โอ้โหบอสรู้ไหมว่าเขาอยู่ภาคใต้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะคุยกันได้ยังไงเขาอยู่ภาคใต้ก็เลยถามน้องพี่ถามตรงๆน้องทำงานอะไรเนี่ย
ครับผม
น้องรับมาเฉลี่ยแล้ววันละ
เออ
4,000 5,000 นะตอนนั้นนะบางวันเขาได้มาหมื่นเรามีความรู้สึกว่าโม้หรือเปล่าหลอกลวงหรือเปล่าเศรษฐกิจแบบเนี้ยมันจะไปได้อะไรวันละ
ครับ
4,000 5,000 ซึ่งคนอื่นตกงานคนอื่น
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะคนอื่นตกงานบ้างคนอื่นแบบแย่แย่มากๆอ่ะแล้วแต่ว่าคนเนี้ยมีรายได้กระส่วนแสนก็เลยถามเขาเขาบอกว่าเขาทำดรอปริช
ครับ
เราก็บอกว่า Droprich มันคืออะไรเขาก็เล่าให้ฟังแล้วมันทำแบบไหนต้องลงทุนไหมพี่ไม่มีทุนนะตอนนี้คือธุรกิจพี่เจ๊งอย่างเดียวเลยตอนนี้เจ๊งมากเลยตอนนี้พี่แย่มากสุดท้ายท้ายสุดน้องเขาก็บอกว่า
อ่าฮะ ครับ
Droprich พี่มันเป็นแอปตัวนึงเขาก็เล่าให้ฟังนะครับไม่ถึง5 นาทีเราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเรามีเงินเหลืออยู่ 5,000 บาทบอส เราจะทำยังไงดี
ครับ
5,000 ตรงนี้เราจะไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟในบ้านเราดีไหมหรือ
ครับ
เราจะเอามาลง Droprich น้องลงทุนเท่าไหร่ เขาบอกว่า 3,000 กว่าบาทพี่ อ่ะไม่เป็นไรตัดสินใจปึ้งเลยครับลงไป
ครับ
3,000 กว่าบาทแล้วพี่ต้องทำยังไงเขาบอกว่า น้องบอกพี่ให้หมดเลยนะพี่ไม่อยากเสียเวลาเพราะว่าเศรษฐกิจแบบนี้อะไรมันหลอกลวงกันได้แต่วันนี้พี่ไม่รู้ว่าน้องเป็นใครนะพี่เลยตัดสินใจทำก่อนน้องพี่ไว้ใจน้องแล้วเสร็จปุ๊บน้องบอกว่าพี่ยะดูไลฟ์สดนะ16ไลฟ์สดพี่ยะดูอย่างเดียว
ครับ อือฮะ <chuckles>
บอสเชื่อไหมว่าเขาส่งไลฟ์สดให้ผมดูแล้วพี่ยะเองอ่ะ
อ่าฮะ ครับ
เป็นคนที่ไม่ชอบ Facebook อยู่แล้ว Facebook พี่ไม่มีเคลื่อนไหวมาเกือบปีเพราะเราไม่ได้เป็นโซเชียลเลยเราไม่ได้เก่งออนไลน์
ครับผม
สรุปแล้วพี่ยะก็เลยมาเปิดดูไลฟ์สด ผมเริ่มทำได้2 วัน2 วันแรกผมนั่งจดบอสวันที่3ผมไม่รู้จะชวนใครพอดีหลานมาฉีดวัคซีนกับน้องสาวก็เรียกมาบอกเฮ้ยมึงมานี่หน่อยดิ2
ครับ
คนมึงมานี่มึงมานี่ไม่รู้จะไปชวนใครมึง2 คนมานี่มึงเอาโทรศัพท์มาขออนุญาตนะครับพูดอย่างนี้จริง
ครับ ครับ
มึงเอาโทรศัพท์มาโหลดแอปตัวนี้เป็นแอปช้อปปิ้งน้องใหม่ของคนไทยถูกต้องตามกฎหมายแล้วที่สำคัญมึงซื้ออะไรมึงได้ลด
<chuckles>
50% ทุกแบรนด์50 รายการ เอามึงมาโหลดมึงมาโหลดไอ้หลานกับน้องสาวก็พากันโหลดแบบงงๆ แล้วถ้ามึงอยากได้อะไรมึงก็กดจิ้ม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 แล้วมึงก็สั่งเอาไปเลยนะเขาจะอีก3 วันเคอรี่จะให้คือเราพูดมาจากไลฟ์ของบอสนะครับ
ครับ อือฮะ ครับ
เสร็จเรียบร้อยพอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บวันรุ่งขึ้นบอสเชื่อไหมว่าผลลัพธ์มันกลับมาประมาณ10 โมงมีเงินเข้าหน้าร้านผม490
ครับ
บาท
ครับ
เฮ้ยมันเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเราก็มาเปิดดูแล้วตื่นเต้นมากเปิดดูเสร็จปุ๊บ490ทีนี้ช่วงบ่ายก็เลยไปบ้านเพื่อน นะครับตอนนั้นเราคิดอย่างเดียวเราอยากจะให้คนอื่นให้คนอื่นอย่างที่เรารับคนก็ถามว่าคุณยะทำอะไรอ่ะทำไมทำช่วงนี้โควิดพี่ทำอะไรไม่ได้เลยแย่มาก
อ่าฮะ
รถพี่ก็ไม่ได้วิ่งแฟนพี่ขับแท็กซี่แล้วที่บ้านพี่ก็ไม่มีรายได้เข้ามาพี่ผมอ่ะไปสมัครแอป Droprich ไว้เมื่อวานเนี่ยพี่ ผมก็ยังไม่รู้หรอกมันทำยังไงแต่เมื่อเช้าเนี่ย10 โมงเงินเข้ามา490อ้าวพี่
ครับ
แล้วมันทำยังไงพี่ทำด้วยคนไหมผมก็เล่าแบบคนใหม่ได้2 วันนะครับก็เล่าให้เขาฟังทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะพี่ไม่ถึง5
ครับ
นาทีจบแล้วก็หลังจากคุยเรื่องสเปเหระก็ย้ายกลับบ้านว่าเชื่อไหมกลับมาถึงบ้านประมาณ2 ทุ่มเงินเด้งเข้าผมอีกวันนั้น
ครับ
2,890 บาท
ครับโอ้โห
วันที่เริ่มทำ Droprich นะครับทีนี้ตื่นเต้นมาก4 ทุ่ม 3 ทุ่มส่งลิงก์นะครับส่งลิงก์ให้กับคนนั้นคนนี้ส่งลิงก์ปกตินี้เราจะส่งสวัสดีวันจันทร์อังคารซึ่งมันไม่ได้เงินอยู่แล้ว ถูกไหมฮะส่งสติ๊กเกอร์เราก็ส่งอันนี้แหละนะครับลิงก์
ครับผม
Droprich กับแคตตาล็อกไปให้เพื่อนดู วันรุ่งขึ้นบอสเชื่อไหม7 โมงเช้า พี่ยะมาดื่มกาแฟมาชงกาแฟเงินเด้งเข้าล้าน 2,000 กว่าบาท แล้วช่วงสายเข้ามาอีก
อืม
2,000 กว่าบาทยังไม่ถึงเที่ยงเข้ามา 4,800 เฮ้ยตื่นเต้นมากนะครับแล้วก็เข้าไปอีกนะครับช่วงบ่ายเข้ามาอีก
ครับ
4,000 2,000 กว่าบาทเป็น 7,000 กว่าบาทโอ้โห
ครับ
ยังไม่ประมาณบ่าย 3 7,200 แล้วอ่ะนะครับ
ครับ
ตื่นเต้นใหญ่เลยทีนี้สินค้ายังไม่ได้เลยนะบอสบริษัทยังไม่ส่งสินค้าให้เลยทีนี้ออกจากบ้านไปเพื่อนโทรมาถามว่าน้องยะมากินอาหารบ้านพี่หน่อยสิโควิดมันจะเริ่มเพราะพี่ยะอยู่ปทุมจะเป็นพื้นที่สีแดงเข้มด้วยแล้วหมู่บ้านโควิดเยอะมากก็เลยสรุปแล้วพี่ยะก็เลยไปทานอาหารที่บ้านพี่ก็เลยถามว่าทำอะไรเหรอน้องยะ
<chuckles>
ผมก็เพิ่งจะสมัคร Droprich มาได้เมื่อวานเนี่ยพี่วันนี้เป็นวันที่2เนี่ยมันได้มาเนี่ยผมกำลังคุยกับพี่ผมได้มา 7,000 กว่าบาทก็เลยเปิดให้เขาดูเปิดโทรศัพท์มือถือให้เขาดูบอสเชื่อไหม เคอรี่เอาของมาส่งพอดีนะครับเราก็เลยหิ้วสินค้า Droprich ไปรู้สึกวันนั้นจะมีโปรไฟเบอร์แล้วก็ตัวโปรเจนที่บอสกำลังดื่มเนี่ยนะครับแล้วก็มีบัตโลเต้
อืม ครับ
ก็เลยถือไปเจลลี่ถือไปบ้านเพื่อนเขาบอกว่าหิ้วอะไรมาบอกว่าเนี่ยสินค้าของ Droprich เพิ่งส่งมาให้ผมนะผมก็ยังไม่ได้ทานนะพี่เอาเป็นอันว่าเรามาทานพร้อมกันเรามาดื่มพร้อมกันแต่ผมได้เงินเข้ามานะพี่2 วันเนี่ยยังไม่ถึง2 วันดีจะเข้าไป 20,000 แล้วนะพี่ ผมก็เลยชงตัวไฟเบอร์ให้เขาทาน
ครับ
พอชงเสร็จเรียบร้อยปุ๊บโอ้โหบอสทุกคนชิม5
ครับ
คนในนั้นแบ่งกันชิมในซองเดียวนะครับซองเดียวแบ่งกันชิม5
ครับ
คนเขาบอกรสชาติอร่อยมากเหมือนน้ำแอปเปิ้ลอร่อยไหมอร่อยอร่อยครับทีนี้หลังจากนั้นก็ชงโปรเจนนะครับชงคอลลาเจนให้เขาเขาก็ชิมอีกลูกสาวเขาบอกว่าไงป่ะพ่อหนูขอได้ไหมตอนนี้หนูอยากเอาไปขายที่มหาลัยเอาสิเอางี้ถ้าอย่างนั้นสมัครต่อพ่อได้ไหมเดี๋ยวพ่อก็สมัครเหมือนผมนี่แหละพ่อก็เลยสมัครต่อผมลูกสาวก็สมัครต่อพ่อไม่ถึง5
อืม
นาทีพ่อได้มา800ทุกคนตื่นเต้นใหญ่เลยนะในบ้านทีนี้ผมก็เลยกลับบ้านเพราะว่ามันจะเป็นช่วงเคอร์ฟิว
เหรอ ครับ
เขาห้าม3 ทุ่มพี่ยักษ์ก็เลยกลับบ้านพอกลับบ้านมาเสร็จปุ๊บบอสรู้ไหมว่ามาเปิดดูหน้าร้านตัวเองได้ 9,600 ทำ2 วันได้ประมาณ 13,000 ตื่นเต้นมากประมาณ5 ทุ่มโทรไปหาครูก๊อฟ เนี่ยพี่ยะจะทำยังไงเนี่ยมันเข้ามาประมาณ 13,000 แล้วถอนได้ไหมถอนแบบ real time พี่ถอน real time ทีนี้บ้านของพี่ยะเองอ่ะจะทำลายกลุ่ม4 คนใช่ไหมบอส
ครับ
มีแฟนพี่ยะแล้วก็มีลูก2
ครับ
คนลูกคนโตเป็นตำรวจ ลูกคนเล็กเป็นพยาบาลแล้วลูกสาวบอกกับลูกชายว่ายังไงบ้าง
ครับ
เราก็ส่งรายได้ของบอกวันนี้พ่อมีทำ Droprich 2 วันพ่อได้มา 13,000 ส่งเข้าในไลน์กลุ่มลูกชายคนโตว่าไงแบบบอส พ่อยังไม่ได้เงินเลยพ่อเที่ยวไปชวนคนนั้นคนนี้ตอนนี้ผมกำลังเรียนกฎหมายอยู่เดี๋ยวผมจะจับพ่อนี้เป็นคนแรกคดีหลอกลวงเขาหรือเปล่า <laughs> นะครับเงินยังไม่ได้เข้าบัญชีเลยพ่อไม่ต้องไปตื่นเต้นกับไอ้แอปพวกนี้ ให้เงินเข้าบัญชีก่อนนะพ่อค่อยตื่นเต้นอ้าวเราลูกสาวก็บอกว่าลูกสาวเป็นพยาบาลลูกชายเป็นตำรวจ ลูกสาวก็บอกว่าพ่อสินค้ามันมีอย.หรือเปล่ามันผ่าน
ครับ
GMP หรือเปล่ามันได้มาตรฐานหรือเปล่าพ่อเที่ยวไปชวนคนไปบอกคนให้มาทำดรอปริชน่ะเราก็บอกว่าพ่อเช็คมาหมดแล้วพ่อดูข้างกระป๋องพ่อสแกนอย.มาเรียบร้อยแล้วแต่เงินเข้าไม่เข้าเดี๋ยวก็รู้กันเดี๋ยวก็รู้กันเราก็ไม่ได้ว่าลูกเพราะเขาไม่ได้ฟังอย่างที่เราฟัง16ไลฟ์ไง เขาไม่ได้เห็นอย่างที่เราเห็นไงเราไม่ได้ไปสนใจเขาตรงนั้น
ครับ
วันรุ่งขึ้น8 โมงเช้า พี่ยะก็เลยลองถอนเงินเข้าบัญชีไม่ถึง5 นาทีครับบอสเงินเด้งเข้าบัญชีพี่ยะ
ครับ
12,760 บาท หักค่าภาษีนะที่จ่ายให้กับรัฐบาล
อ่า
3% หัก
ครับ
เรียบร้อยเสร็จปุ๊บโอ้โหตื่นเต้นมากทีนี้ วันรุ่งขึ้นแฟนพี่ยะขอสมัครด้วยตอนแรกพี่ยะคนเดียวในบ้าน3 คนไม่มีใครเห็นด้วยแต่เราไม่ได้สนใจเพราะเราฟัง16ไลฟ์เขาก็บอกว่าเราบ้าหรือเปล่านั่งจดอะไรสรุปแล้วแฟนมาบอกว่าไงป่ะพ่อขอทำด้วยคนได้ไหมอ่ะถ้าทำก็เอาลิงก์ไปลงแล้วก็ซื้อสินค้าไปเลยนะครับ ทีนี้วันนั้นรู้สึกจะเป็นวันสิ้นเดือนพี่ยะเริ่มทำเมื่อมกรานี่เองเอ้ยไม่ใช่ครับ เมื่อกันยาที่ผ่านมาปลายเดือนกันยาซึ่งวันนั้นรู้สึกจะเป็นโปรวันสุดท้ายมีสินค้า1 ชิ้น
ครับ
คีย์งานไม่ได้เลยครับวันนั้นคีย์งานไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์เราคีย์ไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าเว็บ จะล่ม ทีนี้เราก็เลยโทรไปหาลูกสาวที่เป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลวชิระลูกช่วยพ่อคีย์ให้หน่อยได้ไหม3 คนคนจะซื้อบอสเชื่อไหมวันนั้นถ้าเว็บไม่ล่มนะพี่ยะได้ประมาณเกือบ 20,000 อ่ะ
เหรอ
เราคีย์ไม่ได้เกือบ5 ทุ่มจนลูกสาวที่เป็นพยาบาลว่าไงป่ะ พ่อหนูขอทำด้วยคนได้ไหมจากคนต่อต้านนะ ขอสมัครอ่ะถ้าสมัครหนูก็จด
ครับ
ลงลิงก์แล้วก็สมัครต่อเลยลูกสาวปัจจุบันลูกสาวก็มีรายได้จากดรอปริชนะทีนี้ลูกชายที่เป็นตำรวจลูกชายตำรวจไอ้คนที่มันจะมาจับพี่ยะมันบอกว่าไปหลอกลวงแล้วมันมาแอบว่าไงฮะยะมันมาบอกว่าน้อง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 หญิงน้องหญิง
อ๋อ ครับ
พี่ขอสมัครด้วยคนได้ไหมตอนนี้ไอ้ตำรวจมันมาขอสมัครดรอปริชแล้วนะครับ <laughs> เฮ้ยแล้วทีนี้พี่ยะทำพี่ยะเห็นใครพี่ยะเปิดโอกาสให้หมดเลยนะเรามีความรู้สึกว่าวันนี้ถ้าเราเอาดรอปริชไปให้กับทุกคนในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนกำลังว่างงานทุกคนกำลังโหยหาอาชีพเสริมทุกคนถูกลดเงินเดือนพี่ยะเจอใครพี่ยะแนะนำหมดเลยพี่ยะไปกินก๋วยเตี๋ยวก็แนะนำให้แม่ค้าก๋วยเตี๋ยว
ครับ
เอา
ครับ
เสื้อไปเย็บก็แนะนำให้พ่อค้าทุกคนเอาหมดเลยเราคุยง่ายๆดรอปริชมันไม่ยากเพราะเราดู16ไลฟ์แล้วก็ติดตามบอสตลอดทุกวันนี้เชื่อไหมครับว่าต้องตั้งนาฬิกาปลุกว่าบอสจะมาเวลาไหนตั้งนาฬิกาตั้งโทรศัพท์ปลุกเลยฮะแล้วก็อยากจะเจอบอสด้วยอยากจะขอคำแนะนำตอนนี้พี่ยะทำมาทั้งหมดนะครับก็คือ1 เดือน รับมา100,000
ครับ
บาทครับอีกไม่กี่พันจะครบแสน
โอ้โห
นะครับ
เยอะมาก
ทีนี้เรารับไม่เท่าไหร่ครับพี่ยะอยากให้ทีมงานรับมากกว่าอยากเพราะว่าเรารับเนี่ยคือโอเคแต่วันนี้รับมาตอนเช้าตอน 11 โมงก่อนเที่ยงนะครับรับมา 4,000 กว่าบาทแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็ช่วยทีมงานนะครับตอนนี้ช่วยทีมงานเข้ามาเยอะมากช่วยทีมงานวันนี้ทีมงานสองสามีภรรยาก็รับมาเกือบ
ครับ อืม
3,000 บาท แล้วตอนนี้ทีมงานที่ปัตตานีอยากจะเอา
ครับ
Droprich ไปมาเลเซีย ที่ให้กูลงไปครับทีมงานปัตตานีเนี่ยเขาแซงรายได้พี่ยะไปอีกนะเขาทำแค่2
ครับ
วันเขาได้มา 48,000 เราดีใจมากเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่บอกว่าถ้าทุกคนในประเทศไทยนะครับได้ทำ
ครับ โอ้
Droprich ความเป็นอยู่จะดีขึ้นสุขภาพชีวิตก็ดีขึ้นอันนี้เราพูดจากว่า เราได้ศึกษาจริงแล้วสินค้าตอบโจทย์มากนะครับสินค้าตอนนี้ยังเครียดว่าโอ้โหสินค้าเราไม่พอให้กับเขาอ่ะเพราะทุกคนก็ปิด
ครับ
BO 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 เรื่องนี้พี่ยะตอนนี้คือไม่เคยทำออนไลน์เลยนะออนไลน์ไม่เป็นเลยเมื่อกี้จะกดเข้าหาบอสนี่ก็กดยากมากเพราะเราไม่เคยทำออนไลน์เลยนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะคุยกับบอสอยากจะขอคำแนะนำจากบอสตอนนี้เรียนรู้ทีมงานของพี่ยะตอนนี้มีประมาณ200
ครับ ครับ
กว่าคนแล้วครับ นะครับแล้วตอนนี้เรากำลังถามว่าเรามีโปรเจกต์ว่าทำยังไงทีมงานคนที่เข้ามากับเราเนี่ยจะมีรายได้ยิ่งแซงเราไปได้ยิ่งดีครับตอนนี้เราก็พยายามเรียนกลุ่มนะครับอยากให้มีทุกคนนะที่เข้ามานะครับเรามีความรู้สึกว่าบางคนเข้ามาเป็นอาทิตย์2
อืม
อาทิตย์ตอนนี้ไปที่ลาวแล้วนะครับทีมงานเราไปที่ลาวด้วยนะครับ
ถ้าให้แนะนำ ทำเหมือนพี่ยะเลย
ครับยินดีครับ ครับ
ทำเหมือนพี่ยะเลยก็คือทุกคนต้องมาดู16ไลฟ์แบบละเอียด
ครับ
ต้องเข้าใจว่า ถ้าเราไม่ได้มี mindset
ครับ
ในการทำธุรกิจเนี้ย
ครับ
มันก็พูดอีกแบบหนึ่งการกระทำมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะพี่ยะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดก็คือไปดู16ไลฟ์และที่สำคัญก็คือ
ครับ
พี่รักสมมติพี่ยะอยากจะมีรายได้เยอะขึ้น
ครับ
ง่ายๆก็คือต้องอุทิศตนสอนคนว่าเนี่ยตอนนี้พี่ยะเนี่ยทำมา1เดือนละ
ครับ
ทำมา1เดือนละแล้วก็ได้มา100,000 มีใครที่อยากจะได้เหมือนพี่ยะ
ครับ
พี่ยะก็บอกเขาเลยว่าต้องทำอะไรไงบ้าง
ครับ
คือทำเหมือนพี่ยะทำปัจจุบันนี้เลยก็แค่ออกไปสอนคนเหมือนที่ตอนที่กุมภามีรายได้เดือนละ4ล้านบาท
ครับ
ผมก็เลยก่อตั้งดรอปริชขึ้นมาว่าเฮ้ยใครมีอยากมีรายได้เดือนละ4ล้านบาทมาทำดรอปริช
ครับ
มันก็เลยได้ดรอปริชใหญ่ขึ้นไปมากขึ้นกว่าเดิม
ครับ
ผมไม่ได้อยากรวยมากขึ้นแต่ผมอยากให้คนไทยมีรายได้ละ3ล้าน4ล้านบาทหลายล้านคน
ครับ ครับ
มันก็เลยโต เพราะฉะนั้นพี่ยะลองจินตนาการดูว่า ถ้าพี่ยะช่วยคนสักล้านคนให้มีรายได้100,000เท่ากับพี่ยะ รายได้จะเท่าไหร่
ครับ
ลองจินตนาการใช่เพราะฉะนั้นมันง่ายมากมันง่ายมากถ้าเราแบ่งปันถ้าเราช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ถูกปะเราเอา วิธีที่สร้างเงิน เราเอาวิธีที่ทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นไปให้เขาทำไมเขาจะไม่เอา
ครับ
ถูกปะตอนนี้พี่ยะรู้แล้วว่าเฮ้ยฉันทำแบบนี้1 เดือนฉันได้100,000ก็แค่ประกาศออกไปว่าใครอยากมีรายได้100,000เดี๋ยวฉันจะสอนทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
บอกเขาไปเลย เทรนเขาไปเลยนะ
ครับ
ทำด้วยความจริงใจเดี๋ยวมันเอง
ครับ
ถ้าเราไป ทำถ้าเราไปฝืนนะ ถ้าเราไม่ได้จริงใจเราไม่ได้แบ่งปันมันยากมากนะมันยากมากผมเชื่อว่าที่มันได้ง่ายแบบนี้เพราะว่า
อืม
พี่เข้าใจ
ครับ
ถูกปะออกไปช่วยเหลือออกไปแบ่งปันเราไม่ได้อยากได้เงินจากเขาแต่เราอยากให้เขามีรายได้เมื่อกี้ที่พูดเมื่อกี้อยากให้เขาข้างล่างรายได้แซงพี่ไปเลยแค่พี่มี
ครับ ครับ
mindset แบบนี้ยังไงพี่ก็รวย
ครับ
ต่อให้ไม่อยากรวยก็รวยอยู่ดี นะเพราะฉะนั้นก็ สู้ๆนะพี่ทำได้อยู่แล้วแค่เอาความรู้ที่พี่มีปัจจุบันเนี้ย เอาไปแบ่งปัน
ครับ
ช่วยคนเยอะๆบอกเขาทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับ
ตั้งแต่ G1 G5 เนี่ยพี่มีเท่าไหร่สอนเขาไปเลย
ครับ
เดี๋ยวเขาจะไปขยายเอง G1 ถึง G5 ก็คือทรัพย์สินของเรา1คนเราได้20 บาท พี่มีล้านคน แค่ทุกคนหาคนละหนึ่ง
อืม ครับพี่
ยกตัวอย่างเช่นสมมติ10,000
ครับ
หาคนละหนึ่งมันทวีคูณไปเรื่อยๆนะ ถูกไหมยังไงก็ล้าน ID ล้าน ID ล้าน ID ทำเป็น
ครับ
ไม่ต้องเท่าพี่ยาหรอกง่ายๆตอนนี้พี่ยาเนี่ยอาจจะได้วันหนึ่งหลาย
ครับ
ตังค์ไป ลองจินตนาการแค่วันละหนึ่ง COBO คิดว่ายากหรือง่ายแค่วันละหนึ่ง
ไม่ยากครับ
ใช่แต่ว่าต้องทำพร้อมกัน
อืมครับ
ถ้าแสนคนทำพร้อมกันล้านคนทำพร้อมกันถ้าพี่ G1 ถึง G5 ล้านคนทำพร้อมกัน พี่ยะได้วันละ20 ล้าน
ครับ
ถูกไหมพลังของพลังทวีเพราะฉะนั้นก็แค่ต้องสอนเขาแค่
ครับ
คุณทำแบบนี้สิต้องเสียสละต้องเหนื่อย ต้องออกมาแบ่งปันต้องสร้างกลุ่มต้องออกมาเทรนเฮ้ยมาทำแบบนี้แบบนี้
ครับ
สอนเขา
ครับ
โอเคตอนนี้พี่ยักษ์ก็ทำมา1 เดือนนะได้ไป100,000
ครับ
บาทนะก็อยากแบ่งปันเพื่อนๆหน่อยคนที่กำลังเข้ามาในดรอปริชหรือคนใหม่
ครับ ครับ
แล้วก็16ไลฟ์กับพี่ยักษ์
ครับ
สำคัญไหม
สำคัญมากครับอย่างนี้นะครับผมบอกไว้เลยว่าวันนี้ถ้าเรามีความรู้นะครับปัญหาเราจะน้อยนะครับหลายๆคนนะครับที่อยากได้เดือนละแสนเดือนละ40,000 50,000 30,000แต่ไม่ยอมเข้าเรียนรู้วันนี้มันไม่มีอะไรง่ายๆได้อยู่เฉยๆแล้วมันจะได้มาง่ายๆมันไม่มีหรอกครับ วันนี้นะครับพี่ยักษ์บอกว่าเราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิต ไม่ได้เกิดมาทำงานทั้งชีวิต ก็จะบอกทุกคนเลยว่าเราเกิดมานะครับวันนี้นะครับเรามาเพื่อใช้ชีวิตไม่ได้เกิดมาเพื่อทำงานทั้งชีวิตแล้วที่สำคัญก็คือว่าวันนี้16ไร่เนี่ยจะเป็นนะครับจะเป็นเข็มทิศที่จะให้เราประสบความสำเร็จง่ายขึ้น พี่ยะแนะนำทุกคนว่าใครที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเลไม่ต้องเสียเวลาพี่ยะเนี่ยลองมาหลายๆแบบหลายๆรูปแบบแล้วทั้งรูปทั้งการเป็นลูกจ้างนะครับรวมทั้งนะครับการเป็นเจ้าของธุรกิจปัญหาเยอะแยะมากมายใช้ทุนก็สูงความรู้เราก็ต้องมีคู่แข่งก็ต้องเยอะประสบการณ์เราก็ต้องมีเวลาเราต้องทุ่มเทให้กับมันเต็มร้อยแต่ใน Droprich เนี่ยนะครับลงทุนอะไรลงทุนแค่ซื้อกินซื้อใช้เองลงทุนดูแลก็สุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็เอาตัวเองเข้ามาเรียนรู้16ไร่แล้วมันไม่มีบริษัทไหนนะครับที่เจ้าของมาสอนแม้กระทั่งการวิธีการหาเงินวันละ 4,000 5,000 วันละ 10,000 20,000 วันละแสน แถมได้เงินมาปุ๊บยังมาบอกวิธีการบริหารเงินอีกมันมีที่ Droprich นี่แหละพี่ยะเคยไปเรียนนะครับเคยไปเรียนเพราะตัวเองไม่มีความรู้เรื่องออนไลน์เคยจะไปโรงเรียนไม่ใช่เคยแหละเรียนแล้วเรียบร้อยนะครับ แต่รู้ไหมว่าเขาไม่ได้บอกเราหมด เขามีแต่จะขายคอร์สต่อไปต่อไปต่อไปให้กับเราจนมีความรู้สึกว่าถ้าเราเรียนเราไม่ได้รวยนะครับเราจนคนที่ขายคอร์สนั้นรวยแต่ใน Droprich เนี่ยบอสบอกหมดเลยนะครับบอกหมดทุกอย่างเลยอยู่ที่ว่าวันนี้คุณจะดิ้นรนขนขวายเองหรือเปล่า งานที่เราทำทุกวันนี้เงินเดือนไม่ได้ดูถูกนะครับ 9,000 12,000 15,000 ยิ่ง 15,000 เนี่ยจบปริญญาตรี15 ปีนะค่าเทอมเท่าไหร่ค่าหอพักเท่าไหร่ค่ากินค่าใช้เท่าไหร่ เบ็ดเสร็จนะครับคุณออกมาแค่ 15,000 15,000 ยังไม่เท่าไหร่ปัจจุบันนี้หางานทำไม่มีเลย บางคนก็ถูกลดเงินเดือนเพื่อนพิยะเป็นถึงผู้บริหารนะครับ รู้ไหมว่าอะไรเกิดขึ้นเงินเดือนเป็นหลักแสนนะพอเจอยุคโควิดที่ผ่านมาเขาเล y off ออกไปรายได้เท่ากับศูนย์ครับ1อายุก็มาก2นะครับคุณจะไปหางานในภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ Droprich จะเป็นอะไรสำรองของชีวิตของเราก็ได้ งานที่เราบอกว่ามันไม่ใช่มันอาจจะใช่ตอนที่เรามีรายได้ งานที่เราไม่ชอบเราอาจจะชอบตอนที่เรามีรายได้ วันนี้นะครับบอกทุกคนคนใหม่ๆเลยวันนี้ถ้าคุณอยากมีรายได้ใน Droprich เหมือนพี่ยะ เปิดใจเลยพี่ยะเปิดใจนั่งฟัง16ไลฟ์นะครับ2วันเต็มๆไม่ได้ฟังอย่างเดียวนะจดด้วยจดทุกคำพูดแล้วก็เอาคำพูดตรงนั้นน่ะไปทำงานพอเราไปเจอปัญหาเราก็กลับมาฟัง16ไลฟ์อีกแล้วให้เราคิดว่าเราเป็นผู้ให้แล้วเราจะสบายใจวันนี้เราไปให้โอกาสแต่ละคน วันนี้ให้โอกาสไปให้ไปเรื่อยๆพี่ยะคิดนะอย่างที่บอสบอกว่าอยู่กับ Droprich มา3ปี อยู่ให้ถึง3ปีอยู่ให้ถึง5ปีพี่ยะมานั่งคำนวณอย่างที่บอสบอก เชื่อไหมนอนไม่หลับ เรานึกถึงชิ้นละ10 บาทชิ้นละ20 บาทเนี่ยเรานอนไม่หลับจริงๆคือตอนนี้ไม่อยากจะคุยกับคนที่ไม่คุยแล้วไม่ได้เงินอ่ะเอาง่ายๆ เหตุผลว่าเขาคุยแต่เรื่องไร้สาระบางคนบอกว่าไงพี่ยะผมพูดไม่เก่งผมรู้จักคนผมรู้จักใครจริงๆถามว่าวันนี้ไม่ใช่คุณพูดไม่เก่งหรอกคุณพูดเก่งหายใจทางเหงือกด้วยซ้ำแต่วันนี้
ครับ อืม
คุณพูดไม่เป็นมากกว่า นะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ต้องพูดเยอะ
อ่าฮะ
Droprich บอสบอกว่าไม่ถึง5นาทีปิดการขายได้แล้วพี่ยะพูดไม่ถึง5นาทีพี่ยะก็ปิดได้เรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ใช่ว่าพี่ยะจะปิดได้ทุกคนนะครับบางคนนะครับ
อ่าฮะ
เราอาจจะไปในช่วงเวลาที่มันใช่แต่ยังไม่ถูกเวลาของเขาแต่ก็มีหลายๆคนมีอังกฤษนะครับมีจากอังกฤษมาขอสมัครกับพี่ยะก็มี นะครับเพราะว่าพี่ยะแบ่งปันใน
ครับ
Facebook พี่ยะก็คือแบ่งปันใน
ครับ
Facebook เสร็จปุ๊บเขาก็ทักเข้ามาอยากจะทำที่อังกฤษต้องทำยังไงเขาก็ทักเข้ามาโน่นนี่นั่นวันนี้คนยังต้องการโอกาสเยอะนะครับบอกไว้เลยว่าใครที่ลังเลสงสัยเงินแค่หลัก 1,200 บาทเนี่ยคุณไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมมันก็หมดแล้วคุณไปซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้ามันก็หมดคุณใส่เพียงไม่กี่ครั้งหรอกคุณก็เบื่อ แต่เงิน 1,200 บาทเนี่ยมันสามารถจะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของคุณได้ตลอดไปด้วยนะครับ วันนี้คุณไม่อยู่ นะครับแอปตรงนี้นะครับ user ของคุณยังถ่ายทอดให้กับคนอยู่ข้างหลังได้ลองนึกไปถึง5ปีข้างหน้า10ปีข้างหน้า20ปีข้างหน้าวันนี้เราอยู่ที่ไหนของโลกของประเทศแต่รายได้เราไหลเข้าทุกวันอ่ะคุณลองคิดว่าคุณจะมีความสุขขนาดไหนใครอยากมีพ่อใครมีพ่อแม่ก็ได้ดูพ่อแม่ได้เต็มที่ใครมีลูกก็ส่งลูกเรียนได้เต็มที่ใครชอบทำบุญก็ทำบุญได้เต็มที่เหมือนพี่ยะเนี่ยพี่ยะก็เอาเงิน Droprich แบ่งทำบุญแบ่งมาทำธุรกิจอย่างที่บอสบอกว่าให้บริหารเงินเราทำตามเลยเราไม่ต้องเสียเวลาคิด ถ้าเป็นงานเดิมพี่ยะนะพี่ยะคิดจนปวดหัวจนระเบิด
ครับ
แต่ใน Droprich เนี่ยนะครับทำตามบอสอย่างเดียวเลยทุกวันนี้เกาะบอสอย่างเดียวเกาะบอสอย่างเดียว
<laughs>
นะครับแล้วก็ภาวนาว่าอยากเจอบอสอยากให้บอสแนะนำอยากให้บอสแนะนำทีมงานเราจะได้มีรายได้อยากให้ทีมงานแซงรายได้พี่ยะได้ซ้ำนั่นคือความมั่นคงได้ซ้ำครับ ครับผม
เนี่ยในระบบนะกำลังจะสั่งผลิต
ครับ
เป็นหนังสือเกี่ยวกับศาสตร์แห่งความร่ำรวยที่ดีที่สุดในโลก
ครับ
หนังสือเล่มนี้มีอายุประมาณ118ปีแล้ว
ครับ
นะ118ปีนะ ใครก็ตามที่ได้ครอบครองหนังสือเล่มนี้ ร่ำรวยทุกคน
ครับ เยี่ยม
ร่ำรวยทุกคนตื่นเต้นถ้าพี่เรียนกับผมขนาดไหนอันนี้แม่งสุดตีนกว่าผมเป็นร้อยๆเท่า
ครับ
นะผมแค่อยากว่า เขาเรียกว่าอะไรบางทีผมสื่อสารอาจจะแบบว่ายังเขาเรียกว่าอะไรยังไม่ตรงกับที่เขามากนะแต่ถ้าใครได้ครอบครองหนังสือเล่มนี้คือจบละ
ครับ ครับ
นะให้รางวัลตัวเองนะ ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เหนื่อยมามากลำบากมามาก นะเราเคยซื้ออะไรไปกับเรื่องไร้สาระเยอะแยะมากมายแล้วเราก็เคยฝันว่าอยากรวยจะทำยังไง
ครับ
เล่มนี้พี่ยะเล่มนี้และพี่จะไม่ผิดหวังเลย จะได้ประมาณกลางเดือน ธันวา
ครับ
นะธันวา ถ้าพี่ยะได้ไปครอบครัวพี่ดีขึ้นใครก็ตามที่ได้ไปชีวิตพวกเขาจะดีขึ้น
ครับ
แม้แต่อาจารย์ที่แปลหนังสือเล่มนี้ก็ชีวิตดีขึ้นจากหนังสือเล่มนี้
ครับ
นะทรงพลัง มันเป็นหนังสือแห่งการปฏิบัติ
ครับ
นะ โอเค
ครับ
จัดเลย
ครับ
โอเคไหมครับลุยๆ
เลยครับ ครับ
สู้ๆ